ก็ <coughs> สวัสดีครับ ก็มาจนได้ เรื่องนี้ ก็ ที่จริง ได้เรื่องมาตั้งแต่ตอนประมาณ บ่าย 3แล้วพี่น้อง พี่ ไปตอบกระทู้ในกลุ่มศิษย์ หลวงพ่อจรัญ และ ก็มีความคิดของท่านโผล่ขึ้นมาบ้าง ท่าน อธิบายว่า ลองถ่ายรูป ดูซิตั้งแต่ตอนเด็ก15 ขวบเนี่ย แล้วก็ เพิ่มขึ้น ในแต่ละช่วงวัยและดูซิว่าหน้าเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างไร ซึ่งอันนี้ พี่ก็ เลย ได้ความคิดนี้มา ก็คือ ไอ้ ยังไงโลกของเราเนี่ย ก็เป็นโลกสมมุติ เพราะว่า ทุกคนเนี่ย เกิดมาก็ต้องตาย ไม่มีใคร ที่ไม่ตาย ตายแล้ว เราก็พ้น โลกสมมุติไปสู่โลกแห่งความเป็นจริง ก็คือ ในที่สุดเนี่ย เราก็ไม่ได้อะไรเลยพี่น้อง มีแต่ความว่างเปล่า เพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นจะต้อง รีบหาสมบัติให้มากๆโดยเฉพาะพี่ ไม่มีทายาทพี่น้อง ก็เลยไม่ต้อง ดิ้นรนหาเท่าไหร่ นะพี่น้องนะ ดูไปสบายๆ แล้วก็เฝ้าดู ร่างกายที่มันเสื่อมอยู่ทุกวันนะพี่น้อง ว่ามันมีอะไรเสื่อมบ้าง ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว โลกเราเนี่ยเป็น โลกสมมุติ ซึ่ง ก็คือพระพุทธองค์ท่าน พี่ก็ ไม่แน่ใจว่า ท่านคิดไว้แล้วหรือยัง หรือว่ายังไม่ได้คิด แต่คำสอนเนี่ยมีมาว่านิพพานบรมสุข คือ สุขจริงๆด้วยพี่น้อง คือความสงบร่มเย็น แล้วก็ มีเรื่องพวกอย่างเช่น ที่ค้างเอาไว้ไม่ได้เล่า ตอนแรกพี่กล่าวว่าจะมาเล่าพรุ่งนี้เช้า แต่ว่า อธิวจนะก็เข้ามาแต่เรื่องนี้ พี่ก็เลย เล่าซะเลยแล้วพี่น้อง ก็ถือว่าความรู้เนี่ยออกไปสู่พี่น้องได้เร็วแค่ไหน ก็ถือว่าดีแค่เท่านั้น เพราะว่า ตอนนี้ พี่ก็ต้องหยุดอยู่บ้าน แล้วก็ หันไป โพสต์ในกลุ่มศิษย์หลวงพ่อจรัญสักทีหนึ่ง แล้วพี่ก็บอกว่าโลกเนี้ย คือมันเป็นโลกสมมุติ อย่างไรก็ตาม เราก็ต้องตาย ไม่แก่ตายก็โดนอุบัติเหตุตาย ยังไงก็หนีไม่พ้นความตาย แต่ ถ้าหากว่าเป็นความเกิดเนี่ย เราสามารถ ที่จะพ้นได้ ด้วยการ ทำให้เจ้ากรรมนายเวร ไม่มี เราก็พ้นจากการเกิด เพราะฉะนั้นแล้ว การเกิดเนี่ย ทำให้พ้นได้ แต่การตาย ทำให้พ้นไม่ได้ ยังไงก็หนีความตายไม่พ้น เพราะฉะนั้น เรามาคิดใหม่ดีกว่าว่า หนีจากการเกิดชาติหน้าพี่น้อง ได้ยังไงบ้าง คือชาตินี้ยังไงก็ต้องตาย ตายเสร็จแล้ว เราก็ต้อง เรียกว่าเวียนว่ายตายเกิดอยู่แบบเนี้ย เป็นร้อยร้อยพันพันปี พระพุทธองค์ท่านบอกว่า ชีวิตคนเราคนหนึ่งเนี่ยพี่น้อง เอา กระดูกมา กอง ท่วม ภูเขา บุรพัน บรรพตนะพี่น้อง ประมาณนี้คือเยอะมหาศาล จนกระทั่งว่า เราคนเดียวพี่น้อง เวียนว่ายตายเกิด เยอะจริงๆนะพี่น้อง <coughs> คือเอา เรียกว่าเอามากองเนี่ยกระดูกมากองชาติหนึ่งพอตายไปแล้วปุ๊บ เอากระดูกอีกชาติหนึ่งมากอง <coughs> กองไว้ มันก็สูงใหญ่เท่าภูเขาบุรพันพศนะพี่น้อง อันนี้คือคำสอนของพระพุทธองค์ท่าน ทีนี้ พี่ก็ รู้สึกว่า หลวงพ่อจรัญเนี่ย อาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องโลกสมมุติ เพราะว่ามนุษย์เนี่ย ตามธรรมชาติแล้ว มักจะมองโลกที่อยู่เนี่ยเป็นโลกจริง <coughs> ซึ่งถ้าเป็นโลกจริงเนี่ย ก็ไม่ต้องตายพี่น้อง ก็จบ เราก็อยู่กันแบบเนี้ย พี่ก็อาจจะอยู่สัก 400-500 ปี อยู่ก็จนเบื่อ แบบเนี้ยพี่น้อง และมันมีไวรัสโควิดเข้ามาอีก ทีนี้ เราก็ต้อง รอต่อไป หมายความว่า ถ้าโลกใบนี้เป็นโลกแห่งความเป็นจริง เราก็อยู่กันแบบเนี้ย พี่ก็ อาจจะนึกเรื่องนู้นเรื่องนี้ขึ้นมา แล้วก็เอามาสอนได้ เพราะว่า มันมีแหล่งที่มาของเรื่องเนี่ยเยอะ บางทีก็ไม่มี บางทีแค่เห็น ตัวอักษรแค่ประโยคสองประโยคเอามาเขียนได้เป็นเรื่อง หรืออย่างวันเนี้ยเรื่องนี้ พี่ก็ไปตอบ ในกลุ่มศิษย์หลวงพ่อจรัญแล้ว และก็บอกนะว่าโลกมนุษย์เนี่ยเป็น โลกสมมุติแห่งชีวิต คือ <coughs> มี ทุกขังอนิจจังอนัตตา ก็คือว่ามีความทุกข์เนี่ย เป็นที่ไม่จีรังยั่งยืน แล้วก็ไม่เป็น ของใคร ก็คือแปลว่ามันสามารถที่จะ อยู่กับคนนี้ ไปได้ มันก็ขึ้นอยู่กับคน ถ้าคนไม่มีทักษะในการล้างอนุสัย ความทุกข์เนี่ยก็อาจจะอยู่กันเป็นเดือนเดือนก็ได้ แล้วก็เรื่องเก่ายังไม่ทันจบ เรื่องใหม่ก็มาอีกแล้วพี่น้อง มันก็เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น เบื้องต้น เมื่อถึงพระนิพพานแล้ว เราก็จะต้อง กำจัดในทุกขังอนิจจังอนัตตาเนี่ยพี่น้องให้มัน เรียกว่า เหลือความว่างเปล่าอยู่อย่างเดียว ก็พอ จบ ทุกขังอนิจจังอนัตตา ให้เหลือแต่ความว่าง ใน ขณะการใช้ชีวิต ปัจจุบัน เพราะฉะนั้น พอเราคิดได้อย่างนี้ปุ๊บ เราก็สามารถที่จะอยู่ในโลกปัจจุบันได้ เพราะว่า เป็นมนุษย์ก็ยังไม่ตาย ขนาดว่า รถไฟชนเนี่ยพี่น้องยังรอดคือเดินข้ามทันนะพี่น้องแล้ว ไอ้รางรถไฟเนี่ย มันก็ต้อง เดินเร็วก็ไม่ได้ แต่โชคดี ที่พี่ ไปเดินอยู่บน ไอ้ <coughs> เรียกว่าเขาทำทางเดินพอดีเอาไม้มาวาง ถ้าหากว่าพี่ไปเดิน บน ทางรถไฟจริงๆอ่ะพี่น้อง ก็คงจะไม่รอด เพราะมันกระชั้นชิดมาก <coughs> เรียกว่าดวงคนยังไม่ถึงเวลาตาย ก็ไม่ได้ตาย แต่ถ้าหากว่าบางคน ถึงเวลาตาย กินเรียกว่า กินลูกชิ้นเข้าไปหัวเราะ ออกมา ลูกชิ้นติดคอตายพี่น้อง ไอ้เรื่องนี้มันมีคนเล่ามาอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น ความตายเนี่ย ถึงแม้ว่า เราเลือกได้ เดี๋ยวไปเดินให้รถไฟชนดีกว่า แต่ว่าปรากฏว่า มันก็ ไม่เป็นแบบนั้น กลายเป็นพี่เนี่ย เดินไปเดินมา ก็เรียกว่ายังไม่ตายไม่ตายก็เล่ากันต่อ <coughs> ยังไงพี่ก็ไม่มีโอกาส ที่เรียกว่าจะเล่าเรื่องสุดท้ายณตอนไหน เพราะ เดี๋ยวมีเรื่องเข้ามา อ่านตรงหลวงพ่อจรัญ หรือว่า อาจจะมีบนรถเมล์ อะไรแบบเนี้ย มีมาตลอด เพราะฉะนั้นแล้ว พี่น้องก็ต้องเข้าใจว่า นี่คือโลกสมมุติ อย่าคิดเป็นโลกแห่งความจริง เพราะถ้าคิดว่าเป็นโลกแห่งความจริงเนี่ยพี่น้องจะเครียดอีกมาก อย่างพี่ สบายสบายคิดว่า โลกเนี้ย เป็นเพียงโลกสมมุติเราก็อยู่ของเรา อยู่ไปได้นานแค่ไหน ก็เป็นเรื่องของสังขาร ถ้าแก่มาก ก็ตายพี่น้อง ไม่มีอะไร ฉะนั้น วันนี้พี่ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็สวัสดีครับ